สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายน่ารักของเราวันนี้นะคะ พับไม่ยากเลยค่ะ ประหยัดริบบิ้นด้วย ด้านหน้าของเขานะคะ ด้านข้างและนี่ก็คือด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ยังใช้ริบบิ้นเซียงฮุยของจีนค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีฟ้านะคะ ตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เตรียมกรรไกรค่ะ แล้วก็เหรียญบาทเอาไว้ เรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นมาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นให้เท่าๆกัน แล้วจะพับลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตร แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ สิบ เซนติเมตร ส่วนตรงนี้เราจะพับให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐานสี่กันค่ะ หยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น ให้ด้านที่สั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าในการพับ นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นนี้เป็นเส้นที่สอง เราจะเอาเส้นที่สองนี้คล้องไปที่เส้นแรกหรือเส้นที่หนึ่งของเรานะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สาม จะมาคล้องแบบนี้ค่ะ ตรงเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นี้ เราก็จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ ลอดไปเลย แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ข้างนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นก็ดันเข้าไปค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เอามาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นที่อยู่ด้านหน้าก่อน ตรงนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนี้ก็พับไปซ้ายมือค่ะ เส้นซ้ายมือที่อยู่ข้างล่างเราก็ขอโทษนะคะ เส้นที่อยู่ข้างล่างเราก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบน ส่วนตรงนี้เราจะใช้เส้นซ้ายมือนี้ลอดช่องเลยค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ดึงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงให้กระชับเรียบร้อย เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นทั้งสี่ด้านค่ะ ที่เป็นเส้นที่สั้นๆนะคะ เราจะนำมาเก็บตามช่องค่ะ นี่นะคะ เก็บไปตามช่องแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเก็บแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จะหันมาด้านนี้กัน เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำกลีบบานนะคะ ด้วยเส้นข้างบนนี้ นี่ค่ะ ดึงริบบิ้นไปทางขวามือ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเกลียวนะคะ ด้านล่างแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนี้ของเขา นะคะ เสียบไว้เลย ปลายก็จะมาทะลุด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราใช้มือซ้ายประคอง นะคะ ประคองข้างบน แล้วดึงนะคะ ให้เขาได้เป็นรูปทรงแหลมๆ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบแหลม ด้านข้างนะคะ ต่อไปเส้นที่สองคือเส้นนี้เหมือนเดิมค่ะ ดึงไปทางขวามือ ม้วนเกลียวด้านหลังนะคะ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง ส่วนปลายก็จะมาโผล่ด้านบนแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็ใช้นิ้วโป้งทางซ้ายมือนะคะ ประคอง เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นทรงแหลมๆ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอถึงเส้นที่สี่นะคะ จะเห็นว่าริบบิ้นจะเป็นสองเส้น เราจะเอาเส้นด้านหน้านะคะ ปัดลงมา และด้านหลังก็พับเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลีบแหลมๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำด้านในกันจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือจะปัดด้านนี้นะคะลงมาก่อน แล้วก็ใช้เส้นซ้ายมือดึงมาด้านขวามือ แล้วก็ย่อเข้าไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราจะทำริบบิ้นให้เป็นแบบนี้ใช้ปลายของเขาค่ะเสียบเข้ากับช่องตรงกลางตรงนี้นะคะให้เราขยับขึ้นค่ะเพื่อจะให้ตัวริบบิ้นโผล่เห็นไหมคะถ้าไม่ขยับริบบิ้นก็จะเข้าไปอยู่ด้านในทีนี้ดึงไว้แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนแล้วค่อยมาปรับให้เท่าๆกันให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้งสี่ด้านตอนนี้ก็ครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็มาดึงปลายของริบบิ้นของแต่ละข้างค่ะ ให้ลงไปนะคะ และให้ดูนะคะ ตรงนี้ที่เราขยับขึ้นมา คือให้ตรงกลีบด้านนอกเขาอยู่เหนือตัวข้างใน เห็นไหมคะ ขยับขึ้นมา ทีนี้ดึงและขยับตรงนี้ขึ้นมา จะได้ดูว่าสวยงามนะคะดึงให้กระชับค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะไม่ดึงให้กระชับก็ได้ เขาก็จะเป็นทรงเหมือนกับดอกลำดวนค่ะ เวลาดึงกระชับก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็จะมาเก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ ตรงนี้ที่เป็นยาวๆทั้งสี่ด้านเขาจะมีช่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะริบบิ้นยี่ห้อนี้นะคะ จะแตกง่ายมากเลย เห็นไหมคะ เริ่มแตกแล้ว เวลาที่เราจะดึงเข้าไปก็จะทำให้เขาแตกแล้วขาด ทีนี้ให้เรามาตัดเลยค่ะ แล้วก็เสียบไป ถ้าเกิดว่าใส่ยังไม่ได้ก็ตัดอีกได้ค่ะ นะคะ ทั้งแตกง่ายแล้วก็ยับง่ายด้วยแต่ว่าเวลาพับออกมาสวยนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ เพราะเขามีความแข็ง เหมือนว่าเขาจะมีเทียน มีเทียนที่เคลือบอยู่อะค่ะ ต่อไปก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดค่ะ เราก็ได้โปรยทานแบบง่ายของเราแล้วนะคะ อันนี้ตัวนี้เราดึงตรงกลางให้แน่นๆนะคะ ก็จะเป็นทรงลักษณะนี้ ส่วนอีกอันนึงที่เราจะให้ดูอันนี้เราดึงแบบไม่แน่นนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบดอกลำดวนค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ